เดี๋ยวเอาบัญชีมาให้ผม ส่วนตัวนะครับ ส้มหมูอะไร แล้วก็หมูแดดเดียวนะครับถุงชุดละร้อยบาท ทาโฆษณาอยู่ของไหนเนาะบาทเนี่ย
ปกติต้องยืนด้วย
อืม
บ่ได้เอาเครื่องในครับ แม่นครับ เขาเขาเข้าผ่าท้องซื่อๆครับอ่าหมอหน่วยนัดให้เจอกันอยู่อ่าปศุสัตว์จังหวัดครับ เดี๋ยวไปส่งให้ตอนยามเช้าครับ ทำสองอย่าง
อืม
เดี๋ยววันต่อไปเนี่ยจะทำปลาแดดเดียวไปขายด้วย
อ่า อันนี้คือคือสารวัตรจะเตรียมของไว้หลังรถอย่างนี้เสมอใช่ไหม
พอดี ครับ ปกติในช่วงเช้าจะเตรียมของไว้ขายครับ ก็จะทำ
อ่า
ทำให้แม่ดูแลให้ครับ ตากไว้ที่บ้านแล้วก็แม่แม่จะเป็นคนเก็บให้แล้วก็ค่อยมาแพ็คตอนเย็นแล้วก็เตรียมขายต่อวันวันต่อไปครับ
อ่า อ๋อก็คือเราจะไปขายแบบคือตามหน้างานที่มีงานกีฬามีอะไรอย่างนี้ตลอดเหรอครับ
ใช่ครับ วันไหนมีงานกีฬาผมจอดรถเจอคนเยอะๆผมก็ลงขายไม่ไม่ว่าจะเป็นงานกีฬางานอื่นๆครับ มีการจัดงานบุญงานอะไรต่างๆก็ก็จะแวะขาย
อืม
มีงานตามวัดตามโรงเรียนผมก็แวะขายหมด
คือที่มันมีชุมชนคนเยอะๆหน่อยใช่ไหม
ใช่ครับ ที่ที่ที่ไปขายตามงานกีฬานะครับ ก็เสร็จจากภารกิจหน้าที่ราชการแล้วก็ผมผมเตรียมของไว้อยู่แล้วพอดีมีงานแข่งขันกีฬาก็เลย ลองไปขายดูครับ ปรากฏว่า พอลงไปขายแล้วมี อ่าลูกค้าเยอะครับ ลูกค้าเยอะ แต่ละวันเนี่ยทำไป ก็ประมาณอ่าสี่สิบถึงห้าสิบแพ็คก็แพ็คละร้อยก็ได้สิบประมาณวันหนึ่งก็ไปขายได้ประมาณสี่ห้าพันครับ
อืม และที่เราไปขายตามงานอย่างเงี้ยอ่ามีคนรู้จักสารวัตรไหม
อ่ามีครับมีผู้นำชุมชนเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็รู้จักกันดีเพราะว่าทำงานร่วมกันบ่อยครับก็ทั้งผู้นำชุมชนและก็พี่น้องประชาชนก็ช่วยกันอุดหนุนครับ
อืม อืมก็คือเขาไม่ได้แบบว่าเอ้ยสารวัตรปลอมตัวมาจับยาอะไรอย่างงี้ไหม
อ่าไม่ไม่ครับก็ก็มีแซวบ้างครับแต่ว่าโดยโดยส่วนใหญ่แล้วก็เขาเขาจะรู้กันครับเพราะว่าผม
อ่าฮะ
ผมทำการขายขายหมูขายอะไรอยู่แล้วแล้วอันส่วนนี้คือมาแปรรูปจากจากที่เราเราทำอยู่แล้วครับ
อืม
พอเราขายเหลือเราก็มาแปรรูปเป็นหมูแดดเดียวเป็นแหนมหมูครับแล้วก็ทำปลาแดดเดียวขายก็ไป
ครับ
ทำอะไรเสร็จก็ พอพอว่างงานก็จะลงขายตามตามชุมชนตามมีงานต่างๆครับ
แล้วสารวัตรไม่อายเหรอครับที่ว่าเราต้องไปหาของขายอะไรอย่างเงี้ย
ต้องบอกว่าภูมิใจมากกว่าครับเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยอ่าลูกชายเนี่ย และลูกสาวเนี่ยบอกว่าช่วงปิดเทอมเนี่ยอยากหารายได้พิเศษช่วยพ่ออ่าช่วยพ่อทำการขายเราในฐานะที่เป็นต้นแบบให้ให้กับลูกๆครับก็รู้สึกภูมิใจว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับลูกๆและก็เยาวชนทั่วไปที่ที่เห็นเราเป็นข้าราชการและก็หารายได้เสริมด้วยความสุจริตครับ
อืม
แล้วก็อีกอย่างเนี่ยผมผมดูๆแล้วเนี่ยคนสมัยใหม่เนี่ยเขาจะลืมลืมลืมหาบลืมไม้ไม้หาบลืมไม้คานเนี่ยเขาจะลืมไปพอดี พอแม่แม่แม่ทำให้ครับไม้คานเนี่ยผมบอกว่าอยากลองทดสอบขายดูว่าการขายเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมเก่าๆลองมาใช้ดูก็ปรากฏว่ากระแสตอบรับดีครับมีคน อ่าชื่นชมแล้วก็อุดหนุนเยอะครับ
อืม